ใจประสงค์สั่งกลางดงกะว่าบ้านพี่น้องเอ้ยใจประสงค์ขี่ข้านกลางบ้านกะว่าดงนะครับสวัสดีครับทุกผู้ทุกคนนะครับวันนี้บ่าวสุริยาเดินทางมาตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับมื่อนี้สิมาเปิดเบื้องราคาสิมาอัปเดตราคาครับว่าจะถือจะแพงยังไงครับป้าครับพี่น้องก่อนจะไปเบื้องน้ำกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ่าวสุริยาด้วยครับเด้อป้าไปเบื้องน้ำกันครับผม พอเจ้าขายแล้วติ ขายได้เท่าไหร่ป่ะนี่ สี่หมื่นสาม เวียนเวียดนามหรือไทยซื้อ เวียดทั้งเวียดทั้งไทยเนาะ หาโชคดีแล้วพอเด้อครับผมป้าเพิ่นขายเลยครับสี่หมื่นสามครับ ไปอย่างหล่อมาเมืองนี้เข้า ง่วงงามอยู่ครับเอาสวัสดีครับผมได้มาขายมาซื้อมานี่
มามาขายครับ
เป็นไรขายเบอร์ตี
ขายไปแล้ว
เอาเจ้าท่านโชคดีแล้วสวัสดีครับป้าครับพี่น้องเขาอย่างหล่อมาทางนี้ครับมัน โอ้ง่วงงาม ให้ถามจะข้ามในว่าเปิดราคาไว้เท่าไหร่
เปิดไว้สามสิบเจ็ดครับ
อ่ะครับผมนี่สาม
ท้องเจ็ดเดือน
ท้องเจ็ดเดือนอืมเปิดไปสามสิบเจ็ดสูงร้อยสี่สิบ
ไม่เอาแล้วแม่กิน
เพิ่นเปิดไว้
เอาลองเลยจบประกันท้องเขา
สามสิบเจ็ดสูงร้อยสี่สิบ ท้องแน่นอน นี่ครับ ท้องจักเดือน เออ
ธันวาหนึ่งหนึ่ง ธันวา
ครับนี่ครับข้วยงาม นี่ ทางเลาะมาหนีจะเข้าครับผม ไอ้สวัสดีไอ้สวัสดีครับมื่อนี้ไหนมาจากตัวครับมื่อนี้ สองตัวเอาสวัสดีครับผมสองตัว แม่ตีเป็นหม้อเลยครับนี่ แม่สาวสวยสูงเท่าไหร่นอครับมัน
ประมาณร้อยสี่สิบสอง
สูงร้อยสี่สิบสองนะครับนี่สูงร้อยสี่สิบสอง
สาวบิ๊กอุทัย
ลูกสาวเบกอุทัยนี่ครับก้นดีก้นงามครับนี่ สวยงามงามแท้แน่นอนครับควายตัวนี้เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับผม
ห้าหมื่นเก้าครับ
ห้าหมื่นเก้าราคานี้ต่อรองฮะ
ท้องไม่เจ็ด
เอาท้องแล้วตีท้องไม่เจ็ดเดือนประกันพร้อมแมันบ่เพราะว่าตรวจแอนตาซาวเรียบร้อยเนาะนี่ครับควายตัวนี้ถือว่าดี
อยู่นี่ครับ
ฮะ
เสื่องมันเอาผัวได้หน่อย
<laughs> ฟันน้ำนมเอาผัวตาน้อยเพิ่นว่าท้องเจ็ดเดือนติ ท้องเจ็ดเดือนครับควายตัวนี้ถือว่าดีอยู่ต่อรองกันได้น้อยเนาะ เอาป่านนี้ห้าเทียตัวนั่นนี่ครับป่านนี้
มันบ่แพงครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ก็ครับตัวนี้
เอามองขายเลยนะครับ
มองขายเลย
สามหา
เมื่อนสามหาร้อยควายแม่สาวน้อยเนาะควายแม่สาวน้อยควายตัวนี้ต่อรองกันได้เนาะต่อรองก็ได้เอาจังสิถ้าพ่อถามหลายดอกฝากเบอร์ซะ
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดแปดสี่
เจ็ดแปดสี่
สองหนึ่งหนึ่งเก้า
สองหนึ่งหนึ่งเก้าจากห้อยท่านไหนครับผม
ป๋าเจริญฟาร์มร้อย
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับป้าครับพี่น้องเฮา ครับหลังจากเบิ่งควายงามแล้วเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งอีกจักหน่อยนะครับผมเออ ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับผม นี่ โอ้ควายถึกไงงาม นี่ ย่างรอมาทางนี้ เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ได้มาจากตัวครับหมอนี่ ตัวหนึ่งนะครับนี่สายผูมันบ่ แม่ลูกของตัวไดนอ เทพบุตร ความสูงเท่าไดนอครับนี่ ร้อยสามสิบแปดนะครับควายตัวนี้ถือว่าดีครับก้นดีก้นงามสะโพกดีแข้งขาดีใส่ได้เปิดราคาเท่าไหร่ก็ครับ สี่หมื่นเก้าราคาต่อรองกันได้เนาะราคาต่อรองกันได้นี่ เอาจังสี่ซะสิได้ขายอยู่ดอกฝากเบอร์ซะ ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดห้าเจ็ด เจ็ดเก้าสามเจ็ดจากห้อยท่านไหนครับผมเอาเจ้าเก่าเจ้าเดิมสวัสดีครับประกาศพี่น้องหลังจากเบื้องห้อยอีกแล้วสิย่างไปเบื้องอีกตัวหนึ่งนะครับผมสวัสดีไอ้สวัสดีครับง่ายเลยมาจากตัวครับนี่
ไว้มาสาม
กล้วยมาสามตัว แม่ให้ผูครับนี่ เอาแม่ตัวนี้แม่สูงเธอเลยสูงเท่าใดได้วัดเบื้องไป บ่ท่านไหนวัดเบื้องเอาประมาณสูงร้อยสี่สิบเอ็ดพุ่นนะครับกล้วยตัวนี้ประมาณนะครับ ต่อรองก็ได้เปิดราคาไว้เท่าใดก็ครับผม
สองหมื่นหาครับ
สองหมื่นห้าสองหมื่นห้าต่อรองก็ได้เอาจังซี่ซะถืออกถือใจกับส่งฟรีพุ่นละเนาะ จักโลกก็ส่งฟรีจักโลกก็
จะต่อรองราคากัน
อ่ะต่อรองกันราคากันเนาะเอาจังซี่ฝากเบอร์ซะไอ้ ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าสองเก้า
ห้าสองเก้า สามศูนย์เจ็ดสองจากห้อยท่านไหนครับผม
สารคามเนี่ย
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับผมป้าครับพี่น้องเขายางรอไปเบิ่งตัวต่อไปครับ